กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
ในปีพุทธศักราช สองสามเก้าหก ครับ วูดพัฒนาเข็มฉีดยาใต้ผิวหนังด้วยเข็มที่เล็กและแหลมคมพอที่จะเจาะเข้าผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แพทย์คนนี้ครับทดลองฉีดมอร์ฟีนเพื่อรักษาตัวเอง และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ติดมอร์ฟีน ต้อง คือตอนนี้ต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่ามีบันทึกการฉีดยาครั้งแรกนะแตกต่างกันออกไปนะก็คือเหมือนกับว่ามีการ ดิสเครดิตแย่งเครดิตกันนะมี คือคือว่าเอ๊ะฉันสร้างคุณสร้างนายไม่ได้สร้างอะไรวะเนี้ยนะฮะ ซึ่งเป็นธรรมดาของการทดลองฉีดยาในช่วงแรกนะฮะไม่ได้ ก็คือไม่ได้ผล มีคนตายเยอะอะไรอย่างเงี้ยการฉีดยาก็เป็นที่น่ารังเกียจสยองขวัญนะก็เลยเงียบหายกันไปนะครับ ซึ่งในต่อมาเนี่ยก็แทบจะ อืมเหมือนกับว่าก็ไม่มีใครกล้าฉีดนะจนเริ่มกลับมาสนใจฉีดยากันในศตวรรษที่สิบเก้านะครับคำว่า syringe เนี่ยนะฮะมาจากคำภาษากรีกนะครับว่าไซลิกนะครับซึ่งหมายถึงหลอดกระบอกฉีดยานะเป็นท่อทรงกระบอกที่ติดตั้งลูกสูบที่แน่นพอที่จะป้องกันไม่ให้อากาศหรือว่าของเหลวได้ผ่านเข้าไป นะเพื่อที่จะดึงหรือว่าดันลูกสูบ ก็สามารถดันของเหลวหรือดึงออกมานะครับหรือว่า หรือว่าก๊าซเนี่ยผ่านช่องไปอีกปลายหนึ่งของด้านหลอดได้
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ